สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้1คันทรงหรู VIP Cefiro มาแล้วครับคันนี้ปี 2002 2.0 auto น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สสภาพสวยเกียร์เครื่องเดิมโรงงานนะครับสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องสมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจนะครับ 2.0 auto น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ 68,000 บาทนะครับเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับกับรถสวยๆทรงหรูแบบนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบและกำลังหาเซฟิโร่นะครับสีสวยเงางามทั้งคันนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ภายในก็งามนะครับจอทัชสกรีนนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับคันนี้เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับสภาพสมบูรณ์สวยๆราคาหลักหมื่นนะครับแต่ก่อนออกมานู่นในยุคนั้นก็ต้องมีล้านกว่าบาทนะครับวันนี้ใครที่เข้าใจสนใจอยากได้รถสภาพดี 68,000 บาทนะครับรถเก็บงานเช็คระบบมาเรียบร้อยนะครับคัดจากกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่นะครับใครที่ติดตามช่องนี้อยู่จะเห็นเป็นประจำนะครับรถอยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับราชบุรีบ้านโป่งบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถทุกกรณีนะครับโอนจองได้เลยครับใครโอนจองแล้วไม่ได้เงินขออภัยไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับกล้าการันตีครับว่าได้รถทุกคนนะครับรถสวยเก็บงานทั้งคันเช็คระบบเรียบร้อยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับไมล์ประมาณ 150,000 กิโลเมตรนะครับรถสวยพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องพร้อมโอนนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบเข้าใจและกำลังหาทรงหรูแบบนี้นะครับกับเซฟิโร่นะครับดูภายในภายนอกนะครับสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับภายในใหม่ๆสภาพงามมากๆนะครับกับราคานะครับ 68,000 บาทนะครับขอย้ำแบบกระแทกกระแทกอีกหนึ่งรอบ 68,000 บาทนะครับนอกในสวยทั้งคันนะครับมีคลิปเสียงเครื่องยนต์นะครับลองฟังดูได้ถ้าท่านกำลังหานะครับกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่นะครับสำหรับช่องนี้มีมาให้ฟังมีมาให้ชมมีมาให้ดูอยู่บ่อยๆนะครับก็ไว้ใจได้ครับ คัดและเช็คอย่างดีนะครับเก็บงานเรียบร้อยสีนี่สวยเต็มลำนะครับกับราคาและสภาพคุ้มมากๆนะครับเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นจอทัชสกรีนภายในเบาะหนังสภาพดีมากๆตกแต่งลายไม้สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมโอนครับฟังเสียงเครื่องยนต์กัน รถสวยพร้อมใช้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารก็ครบนะครับและพี่คนนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่นะครับจากราชบุรีนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังคัดและเช็คเก็บงานมาทั้งคันนะครับใครที่เข้าใจสนใจอยากได้รถทรงหรูกว้างขวางแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับตามแฟนเพจตามกลุ่มของเซฟิโร่นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าท่านชอบจริงก็ปรึกษากับพี่คนนี้ได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับรถสวยทั้งคันคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย